สวัสดีครับ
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 แนะนำตัวและ character ในซีรีส์เรื่องนี้หน่อยครับ
อ่าเริ่มที่โฟกัสดีกว่า
ค่ะโฟกัสนะคะรับบทเป็นพลอยเพลินค่ะ ก็เป็น character นะคะก็เป็นน้องสาวของพี่เพียวค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้านเหล้าเราก็เหมือนแบบไปช่วยพี่ทำงานในร้านค่ะ
ครับ ส่วนผมนะครับแทนครับรับบทเป็นเพียวครับเป็นเจ้าของร้านเหล้าที่มีพื้นที่ให้ทุกคนมารวมตัวกันครับ
สวัสดีครับสไปนะครับในเรื่องมาครับผมรับบทเป็นพิชชาครับพิชชาเป็นเอ่อ เด็กฝึกจากเกาหลีครับผมแล้วก็เป็นเด็กฝึกที่เพิ่งกลับมาไทยครับผมใช่
ยังไงคือเราเป็นสีสันในเรื่องยังไงไหนไหนเล่าสิ
อืมเอ่อถ้าอย่าง character ผมเนี่ยคือเรื่องมันก็เดินปกตินี่แหละครับแต่พอผมกลับมาเนี่ยเรื่องมันก็แบบ พลิกแพลงไปหมดเลยครับผมใช่
ยังไงยังไง เราเราเปิดร้านเหล้าเนี่ยมันยังไง
คือ อ่าคือผมเป็นคนตัว character เนี่ยครับตัวเพียวเป็นคนชิวๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เรียนบริหารมาเลยอยากทำธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ชอบอยู่กับเพื่อนครับรู้จักเพื่อนเยอะก็เลยพาทุกคนมาเจอกันที่ร้านเหล้าครับ
แล้วน้องโฟกัสช่วยอะไรยังไงบ้างในร้านเหล้า
พลอย ก็คือเหมือนพลอยเพลินนะคะจะเป็นเหมือนแบบผู้รู้ผู้สังเกตทุกอย่างในร้านก็คือเหมือนแบบเป็นคนกุมความลับอะไรอย่างนี้ก็แบบ คุยกับพี่ชายแล้วก็สนิทกับเพื่อนเพื่อนพี่ชายอย่างนี้แล้วก็พลอยเพลินอยากเป็นศิลปินอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยแบบสนิทกับพี่พิชาเพราะว่าเขาเป็นเด็กฝึกจากเกาหลีก็เลยเหมือนแบบให้เขาช่วยแล้วก็แบบให้เขาคอยปรึกษาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วแบบยังไงส่งเสริมให้คู่นี้จิ้นกันหรือเปล่าหรือยังไง
แน่นอนเราสนับสนุนพี่ชายอยู่แล้ว
อ่าไงคู่นี้ยังไงบ้างอ่ะเล่าสิ
ครับ
มาเจอกัน
จริงๆตอนแรกก็มาเจอกันตอนแรกก็ ด้วย character ก็จริงๆตอนแรกก็ไม่ได้คลิกกันตั้งแต่แรกนะแต่เหมือนแบบพอตัวละครมันดำเนินไปเรื่อยๆมันได้คุยกันมันได้แบบปรึกษาปัญหาอะไรต่างๆมันก็รู้สึก คลิกกันมากขึ้นครับ ใช่
แล้ว
ครับ คือตัว ตัวเพียวเนี่ยเป็นตัวที่ชิวๆครับชอบรับฟังแล้วก็ด้วยความที่ตัวละครพิชาเนี่ยมีเรื่องปมในใจที่อยากระบายให้ใครสักคนฟังครับก็เลยได้มาระบายให้เพียวแล้วก็เริ่มคลิกกันครับ
แล้วไงคือคู่นี้จะเป็นยังไงส่งเสริมกันและกันหรืออะไรยังไงหรือว่า ไปไปเกี่ยวอะไรกับคู่แรกเปล่าหรือยังไง
ก็เออแอบ spoil ว่า
เฮ้ยอ่ะอ่ะอันนี้ไม่ spoil ดีกว่าแต่ว่า
น่าจะมีแบบพัวพันนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เออมีพัวพันครับเป็นแบบเพื่อนของเพื่อนคนนี้เคยเป็นอย่างนี้ของเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
ต้องรอดูดีกว่า
ใช่
คนดูคนดูจะเข้าใจใช่ไหมไม่สับสนวุ่นวาย
ไม่สับสนว่า
ไม่สับสน
คนดูจะสนุกแน่นอนครับ
ครับ
แล้วไงคือน้องโฟกัสคือเป็นเป็นตัวเก็บ
เออจริงๆเป็นคู่หาที่เก็บความลับทุกคนดีกว่าสองพี่น้อง
ใช่ แบบจะรู้กันทุกอย่างแบบมองตาดูใจ
เรียกว่าเป็นสีสันแล้วกันครับเป็นสีสันของเรื่อง
คือยังไง อ่า จะสนุกสนานกันแน่นอน
แน่น
ใช่ครับ
ครับ
แล้วเราจะไปเกี่ยวอะไรทำนายความรักความรักยังสายมูอะไรยังไง
อ่าอันนี้มัน
เออ
เรียกว่าไอการทำนายเนะครับมันทำให้พวกเราทุกคนมาเจอกันดีกว่า ใช่ครับ
ครับก็จริงๆแล้วสถานที่ที่ใช้ทำนายอะคือร้านเหล้าครับ
ใช่ ใช่คือร้านเหล้าของ
คือร้านเหล้าใช่ มันก็เลยเป็นเหตุที่ทุกคนมารวมกันที่นี่
ใช่ครับ
อ่าแล้วเราต้องไปเจอ
ใช่ครับเจอคู่นั้นด้วย
อ่าแล้วยังไงที่จะแบบ
ความสัมพันธ์ก็จะมีแบบเหมือนรถไฟสวนไปสวนมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ครับ อยากให้ทุกคนไปลุ้นกันในเรื่องดีกว่า เพราะว่า
ใช่
pilot ก็มี spoil แล้ว คิดว่าอีกไม่กี่
ไม่นานเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
ไม่ถึงเดือนก็ได้ดูกันแล้ว
เล่าบรรยากาศการเวิร์กช็อปกันหน่อยไว้ว่ายังไงบ้าง
เวิร์กช็อปเหรอครับจริงๆเวิร์กช็อปหลักๆตอนนี้ที่เราทำก็คือเป็น เรื่อง character ข้างในครับแล้วก็นอกจากเรื่อง character เราก็เป็นเรื่องกายภาพของเราครับผม แล้วก็มีเรื่องเคมีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่เราแบบทำกันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นไงสองคู่สนิทไอ้สองคู่นี้สนิทกันเรียบร้อย
โอ้
สนิทสนิทครับสนิทมาก
สนิทเหรอสนิท
เราจะมี เอ็น ซี ได้ไหมคู่นี้
อุ้ยอันนี้อันนี้ยังไม่ยังไม่บอกแล้วกัน
ครับอาจอาจจะ
อาจจะมีหรือเปล่าหรือไม่มีก็
ขอ
ขออุบไว้ก่อนใช่ครับแต่ว่าคู่นั้นมีแน่นอน
อุบไว้ก่อน
เราเราเป็นน้องโฟกัสเป็นผู้หญิงคนเดียวในในนี้ยังไง
ก็
หนุ่มๆทั้งนั้นเลยยังไง
ก็ทุกคนก็แบบพี่ๆใจดีแบบ nice กับหนูมากๆก็แบบเวิร์กช็อปก็คือแบบสนุกมากๆค่ะแบบว่าด้วยความที่เราเป็นน้องสาวเป็นเหมือนน้องคนเล็กเนาะก็เลยแบบโดนพี่ๆแกล้งอะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่มีไม่มีไม่มีใครแกล้ง
เออโดนแกล้งอะไรบ้างเล่าสิ
ก็เหมือนแบบด้วยความที่ character ของพี่แทนที่ที่เล่นเป็นพี่เพียวนะคะ ก็จะแบบเป็นพี่ชายกวนๆกันแล้วสองคนนี้ก็จะแบบมีตีๆกันบ้างอะไรอย่างนี้
เอ็นดูน้องใช่ไหมเป็นผู้หญิงคนเดียวเลย
เอ็นเอ็นดูครับเอ็นดู ในชีวิตจริงก็เอ็นดูเพราะแบบ
อืม
จริงๆห่างกันสิบปีเลยครับผมกับโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแล้วจริงๆเชื่อสายมูไหม ทำทำนายทายทัก
อ่า
ผมสำหรับผมผมเชื่อนะครับ คิดว่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตละกัน โอกาส
เชื่อเหมือนกันแบบหนูค่อนข้างสายมูแบบชอบเปิดไพ่ชอบดูดวงอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ
เชื่อ
ส่วนผมก็เหมือนกันครับ ทุกสามเดือนหรือหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเช็คเป็นไตรมาสไป ครับมีตลอด
โหแล้วเราเราต้องมาเจอกับ หมอดูแต่ละคนน่ากลัวทั้งนั้นเลยแล้วเรายังไงเนี่ย
ผมว่าน่ารักดีครับเป็นสีสันดีรู้สึกว่าแบบเออท้าทายอยากเจออะ
ไม่หลุดขำแน่นะถ้าเกิดว่าตอนแสดงกันนะ
ไม่หลุดนะไม่หลุด ไม่หลุดครับ
ครับต้องสู้ครับ
แต่ว่าแต่ว่าหลังกล้องนี่น่าจะหลุดขำเยอะอยู่เหมือนกันคิดว่า
โอเคสุดท้ายที่ฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ฝากช่องทางติดตามน้องๆด้วยครับ
กันไหม
ค่ะก็ฝากซีรีส์เรื่อง Magic Move ทำนายทายรักจากพวกเราค่าย Moonlight Glow ด้วยนะคะ ก็เป็นซีรีส์แกะกล่องใหม่เป็นเรื่องแรกของค่ายเลยค่ะ ต้องรอดูติดตามชมในเรื่องกันว่าจะเป็นยังไงแบบว่าความสัมพันธ์วุ่นวายยังไง ต้องรอดูแบบว่าลุ้นทุก อี พี แน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากติดตามโซเชียลมีเดียนะคะ ของโฟกัสก็ F O C U S underscore Y A N I N ค่ะ โฟกัส underscore ยานินค่ะ
ครับส่วนของผมนะครับ T S U N T A N T ครับที่ซันแทนทุกช่องทางเลยครับ
ครับของผมก็ปลายพัดทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Moonlight Glow ด้วยนะคะ กับซีรีส์เรื่อง Magic Move ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ